การเชื่อมต่อจอย DuneFox นะครับ แบบบลูทูธแล้วก็แบบสายนะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับนี่จะต่างกันบลูทูธเราต้องกดปุ่มฟังก์ชันบวก Y นะครับ พร้อมกันค้างไว้ให้ไฟสถานะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ อย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าไฟสถานะค้างอยู่นะครับแสดงว่าเราเคยเชื่อมต่อแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ารีโมทบอกนะครับถ้าสมมติเราเคยเชื่อมต่อแล้วและลบการเชื่อมต่อออก หรือไฟขึ้นสถานะแบบช้าๆแบบนี้นะครับ ให้เรากดโลโก้บวกตัวนี้นะครับ พร้อมกันนะครับแล้วปล่อยนะครับ ถ้าไฟกระพริบอย่างนี้ แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วเราก็มาหาบลูทูธใหม่นะครับ จะขึ้นคำว่า Xbox Wireless Controller นะครับ ตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อนะครับอ่าพอเชื่อมต่อแล้วครับ ไฟตรงนี้จะค้างนะครับสำหรับบลูทูธนะครับบลูทูธนะครับ นี่นะครับ ก็ได้ปกตินะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเป็นแบบสาย เราต้องกดฟังก์ชันปุ่มนี้นะครับ ที่เป็น O นะครับ บวก A นะครับอืมแล้วก็ลองเสียบสายดูนะครับแต่อันนี้คือเจอแล้วนะครับ ก็จะขึ้นข้างบนนี้นะครับทำประมาณนี้นะครับ ใช้สายที่เป็นสาย Data นะครับ หรือสายที่แถมไปกับตัวเครื่องนะครับ จะสามารถใช้งานได้นะครับ นี่นะครับทำตามนี้นะฮะ ฟังก์ชันบวก A นะครับสำหรับเสียบสายนะครับ หรือ Dongle นะครับ ถ้าหากบลูทูธนะครับ ฟังก์ชันบวก Y นะครับฟังก์ชันบวก Y แล้วถ้าเกิดเคยเชื่อมต่ออยู่แล้ว จะเชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ ถ้าหาหาชื่อบลูทูธไม่เจอ ให้กดโลโก้พร้อมกับตัวฟังก์ชันค้างไว้ให้ไฟตรงนี้นะครับ สังเกตไฟนะครับว่าถ้าหลุดถ้ากระพริบรัวๆแล้ว ปล่อยครับ เดี๋ยวมันจะหาชื่อบลูทูธได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผมอาจจะให้ดูจะมีการ clearing บลูทูธด้วยนะครับ นี่นะครับ ปล่อย เราต้องปล่อยมือทันทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะหาบลูทูธใหม่เองนะครับผม ถ้าเราไม่เคยเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ยังหาชื่อไม่เจอนะครับ ให้กดอย่างนี้นะครับผม ให้ไฟกระพริบอย่างนี้นะครับ